สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชื่อช่องไหม
หรรษาของเล่นครับ
หรรษาของเล่นนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มารีวิวของเล่นหรอกนะ จะพาทุกคนมา เลี้ยงกุ้งกันเออเลี้ยงกุ้งกันแต่ มันเป็นกุ้งอะไรเดี๋ยวรอดูรอดูกันก่อน แต่ว่า อันแรกเรามาเตรียมน้ำกันก่อนน้ำที่จะสำหรับให้ น้องกุ้งของเราอยู่นะครับ ทำไมต้องมาตักจากอ่างเพราะว่าเออก็ กุ้งที่เราจะเลี้ยงแล้วมันเป็นกุ้งที่แบบว่า มีความแบบไวต่อต่อน้ำนิดนึงก็เลย จะใช้น้ำน้ำเดิมจากอ่างปลานี่แหละเข้ามา ก็มาดูปลาด้วย เอาออกก่อนนะครับ เนี่ย ปลาเยอะมากทุกคน เราจะเตรียมน้ำไปเสร็จแล้วใช่ไหมต่อมาเราจะมาเตรียมอ่างกันครับอุปกรณ์วางลงก่อน เป็นปั๊มออกซิเจน นี่ หินด้วย ครับ หินด้วยโอ้ เปียกนิดนึงนะครับเพราะว่าเดินทางมาจากขอนแก่น นี่สาหร่าย สาหร่ายของเรานะครับ สาหร่ายอบแห้ง นะครับก็จะนำมาทำอาหารเย็นกัน นี่เป็นอาหารของ กุ้งของเรานะครับ นี่แหละ อ่าพอดีเตรียมไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ย นะครับ นี่เตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์มีประมาณนี้นะครับก็จะมีหินเนี่ยหิน หินดินดำนะครับเพราะว่าหินตัวนี้มันไม่มีสารเคมีมันเหมาะกับสัตว์เลี้ยงของเรามาก แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นทรายขาว ใช่เป็นทรายขาวครับทุกคน ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาจัดตู้กุ้งกันเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก่อนนะฉันจะต้องจับแบบไหนดีอยากจับแบบไหนดี เอาจานมาลองหินซิฉันอยากลองหินก่อน
เอาจานแบบไหนครับ
ไม่ต้องเอาจานก็ได้ เราอยากได้ลักษณะแบบเป็นภูเขานิดนึงนะครับก็จะ ตั้งเป็นเนินสูงขึ้นแบบนี้เลย นี่นะครับก็จะเห็นเป็นลักษณะของเนินภูเขา ที่เราควรไปตั้งเป็นเนิน เดียวกันนะเนินก็จะไป มันอยู่ทางเดียวกันนะ ด้วยความว่ามันมีทรายด้วยเราก็ต้องแบบ มีกับมัน ทีนึงนะครับ เอาหินไปล้างก่อน เอาหินไปล้างก่อน โอเค แล้วก็หินไปล้างมา เอามาอีกชามหนึ่งที่จะใส่ทราย เดี๋ยวแยกออกมาก่อนเดี๋ยวเราจะจัดตู้ใหม่กันนะทุกคนอ่ะ นะครับเราก็จะมาตกแต่งตู้กุ้งกันทุกคน ใส่อะไรลงไปก่อนดี เอาใส่ ใส่ทรายลงไปก่อนแล้วกันทุกคน ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอเราก็จะพูดนะครับเราก็จะตกแต่งนะครับตอนนี้มี มีในหัวคือจะทำเป็น เป็นอะไรเป็นโนนขึ้นหรือเปล่าเขาใช้เขาใช้โนนไหมใช้คำว่าอะไรเป็นเป็นโนนขึ้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ จะสวยแต่ว่า เราก็จะขึ้นไปทางใดทางหนึ่งนะครับ ทางนี้ก็แล้วกัน ก็ลาบลงมาเป็นแบบนี้ โอเคไหมทุกคน อืมเป็นแบบนี้นะครับ สีเหมือนนมสดเลย ครับ ค่อยๆตบๆออกมานะครับ ตบๆมาแล้วกัน มันเป็นทางลาดให้หรือยังของผม
เป็นแล้วครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
โอเคนะครับต่อไปเราก็จะใส่ หินของเรานะครับ หินของเรานะครับก็ หน่อยหนึ่งอันนี้เป็นหินนินดำนะครับทุกคน นินดำเป็นหินก้อนเล็กๆ มันสวยไหมอ่ะ ว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ก่อน นี่เอาไว้ฝั่งนี้ รวมๆฝั่งนี้ดีกว่า นะครับก็ ไม่ได้วางแผนเท่าไหร่นะครับว่าจะ ออกมาเป็นยังไงแต่ก็ ก่อน มันสวยไหมอ่ะ ไปก็แล้วกันนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ เลยมีหิน เอาหิน ออกไป ล้างยังไม่ต้องล้างนะครับ เลย อันนี้มันโอเคหรือยังปังปอน
โอเคแล้วครับ
ใช่ไหม ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน จะเช็ดเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า เราก็ ฮะ วันนี้ก็ได้ เราก็จะทำแบบนี้เพราะว่าเราจะดูว่า ทำแบบนี้น้ำมันจะ น้ำมันจะไม่ขุ่นนะครับ หรือเปล่า นะครับ แบบนี้มันก็จะน้ำมันก็จะ ขุ่นน้อย กว่านะครับ แล้วก็ขุ่นเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่า มันก็จะดีขึ้นนะครับ เอาน้ำน้ำไม่พอ ใส่น้ำเสร็จแล้วแต่ทีนี้เราเห็นไหมว่าน้ำมันอาจจะแบบ ขุ่นอยู่เนาะขุ่นไหมอ่ะขุ่น อยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ขุ่นมากนะครับเพราะว่าเรามีตัวช่วยคือตัวตะแกรงเนี่ยเออ มันทำเนี่ยพอมันใสใช่ไหมน้ำมันจะเป็นละอองเล็กๆมันจะทำให้ตู้ของเราเนี่ย น้ำไม่ขุ่นทุกคนนะครับก็รออีกสัก รออีกสักประมาณคืนหนึ่งสองคืนนี่แหละเราถึงสามารถปล่อยสัตว์เลี้ยงของเราได้นะครับแต่เดี๋ยวขอเฉลยก่อนนะครับว่าสัตว์เลี้ยงของเราเป็นอะไรสัตว์เลี้ยงของเราตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับ อืม เจ้ากุ้งนะครับเห็นไหม กุ้งนี่นะครับเรียกว่ากุ้งแคระนะครับหรือกุ้งสีนะครับหรือว่า ตัวนี้นะครับเป็นสายพันธุ์ซูชินะครับอ่าซูชินะครับมีซูชิห้าตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมอ่ะ ตัวหนึ่งนะครับเป็นสี เป็นสีสีแดงนะครับก็คือกุ้งเชอรี่นั่นเองครับอ่า ซึ่งเดี๋ยวเราจะ ปล่อยอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้อ่างมันแบบว่า อ่างน้ำมันใสก่อนระหว่างนี้เราก็จะใส่สาหร่ายไว้รอนะครับ ใส่สาหร่ายรอนะครับ นะครับมีสาหร่ายเพราะว่าหนึ่งแหละมันเป็นอาหารของเจ้ากุ้งกุ้งแคระนะครับเออ เป็นอาหารของกุ้งนะครับ แล้วก็ มันยังเป็นที่เกาะของกุ้งด้วยเกาะขึ้นมาหายใจข้างบนนะครับ ก็ใส่ไว้นะครับประมาณหนึ่ง ใส่ไว้ประมาณหนึ่งนะครับ นี่
สุดยอดมากเลยครับพี่ครับ
ใช่แล้วก็ เอาพอหรือยังนะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ตัวอาหารของกุ้งนะครับจะเป็นนี่อาหารเม็ดจมอ่า อาหารเม็ดจมนะครับตัวนี้แล้วก็เราจะเพิ่มตัวนี่แร่ธาตุกุ้งตัวนี้มันจะช่วยในการเพิ่มเร่งเนื้อกุ้งให้ตัวโต คือแล้วก็เร่ง การลอกคราบด้วย นะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยว รอวันหลังก็แล้วกันรอวันหลังเดี๋ยวจะมาปล่อยกุ้งลงให้ดูยังไงก็รอติดตามด้วยนะครับสำหรับ ช่องเกมหรรษาใช่ไหม ของเล่นหรรษา
หรรษาของเล่นครับ
เออหรรษาของเล่นนะครับก็ ก็วันนี้ก็พอไปก่อนแค่นี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ